แต่ว่ามื้อนี้มันจั่งใดว่าตะที่ว่าเจ้าฟังแพทย์หมอเพิ่นเว้านี่ค่ะ
เว้าขอ ถ้าหมอผู้ที่ คือว่าจั่งใดเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เติบแล้วว่าเพิ่นว่าอยากกินหยังก็กินโลดเด้อเพิ่นว่ามื้อนี้ คือ
อืม
บ่ทันดอกเพิ่นว่า แต่ว่าจักสิทันบ่ทันก็บ่จักแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังแนวนี้ซี้นะ
โดยโดย
เพิ่นว่าเพิ่นเนาะ
โออาการน้อง
อ่าเพราะว่าเว้าต้าถามว่าเอ้า อั่นยังแล่นเลือดอยู่แล่นก็เลือดมาแล้วบ่ซั้นเพิ่นว่าอ่า
โอ้ตอนนี้ยังสรุปแล้วยังบ่มีเลือด
เออ อ่า
นั่นแหละ นั่นแหละ
คือ แล่นก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่ต้องการเดี๋ยวนี้ซี้นะมันบัดสิค่ำแหละแต่ว่าคือผ่านมื้อนี้ไปก็เป็นมื้อวันอังคาร
อืม อาๆ ทางน้องเต
บ่ให้ผัว บ่ให้ผัวเพิ่นให้แหน่เนาะ อืม อ่า เมื่อยครับได้ยินเสียง
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ปาดุงเบิดสุขุสุขคนเนาะอ่ะตอนนี้ตาทางเฮาก็นั่งรออยู่หน้าห้องผ่าตัดเนาะทุกคนเนาะอ่าก็คือทางเฮาก็โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยก็เห็นทางอันน่ะน้องแตเนาะทางเพจทางหมอเพิ่นมาเอาหั้นแหละเนาะเสียงห้องน้องนี่ก็โอ้ยเนาะอ่าเจ็บปวดแบบทรมานพี่น้องเอ้ยเฮาเห็นแล้วก็โอ้ยเป็นตารู้โตนเนาะ อ่าแล้วก็แบบจั่งใดเนาะโอ้ยบอกบ่ถูกเนาะทุกคนเนาะอ่าแบบทรมานคือแรงเนาะที่ว่าเราเห็นแล้วก็โอ้ยแบบว่าแพทย์หมอเพิ่นก็ห้ามเนาะโยกย้ายแบบว่าเอาออกจากเตียงเตียงน้องเพิ่นแล้วก็มาหาน่ะเตียงที่ว่าสิพาน้องมาเข้าห้องผ่าตัดหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะหาจั่งใดทางสนวนก็บันทึกเสียงไว้อยู่เนาะเดี๋ยวสิให้อ่าฟังจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเสียงร้องอ่าความเจ็บปวดของน้องแตเพิ่นเนาะอ่าเดี๋ยวทางสนวนก็สิอ่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยเนาะอ่ะสิประมาณนี้แหละเนาะทุกคนเนาะอ่าเสียงร้องอ่าน้องเพิ่นเนาะก็ถือว่าโอ้ยถือว่าทรมานเนาะพี่น้องเนาะหาจั่งใดก็ทางสนวนก็สิเข้าไปอบรมกับหมู่กับครูก่อนเนาะตอนนี้ก็นั่งรอระหว่างเอ่อรอฟังอาการน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็รอลุ้นแล้วก็รอติดตามไปเรื่อยๆเนาะโดยอ่าจั่งใดก็พู้นละไปอบรมกันอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยโดย อ้าวสบายดีทางบ่าวตะทางเอื้อยนาง
แน่เด้อ โดยสบายดีเนาะ
โดย เป็นจั่งใดเมื่อเห็นอาการ
โอ้ยหัวใจเมื่อยวับลงอยู่
<laughs> อ้าเนาะ
ข้อยเห็น เห็นเลือดเห็นหยังได้ยินเสียงแบบทรมาน
ใจก็อยากขาด
เมื่อยข้อยน่ะ
แม่น
คือกันแหละ
บ่มีเลือดมียางเนาะแต่ว่ามันแบบเนาะแบบ
มันทำแบบ
แม่น
ทรมานเกินนะ
สงสารแบบเจ็บอะเนาะแบบห้องอู้
จักแบบใดแบบว่าคนใจบ่แข็งที่นั่นแบบ
นั่นแหละ
นี่อยากเป็นลม
สิเป็นลม <laughs> ป๊าตอนนี้ก็กำลังพาน้องเพิ่นเข้า แต่ว่ามื้อนี้มันจั่งใดว่าตะที่ว่าเจ้าพังแพทย์หมอเพิ่นเว้านี่ค่ะ
เว้าขอ อืมถ้าหมอผู้ที่คือว่าจั่งใดเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เติบแล้วว่าเพิ่นว่าอยากกินหยังก็กินโลดเด้อเพิ่นว่ามื้อนี้คือ
อืม
บ่ทันดอกเพิ่นว่าแต่ว่าจักสิทันบ่ทันก็บ่จักแต่ว่าเพิ่นเว้าให้ฟังแนวนี้ซี้นะ
โดยโดย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าย้านย้านบ่ทันเด้อมื้อนี้ว่าซั่น
อืม
อืม
เพิ่นก็ปลดอันใบอันสั่งห้ามอาหารน้องแตเดะแต่ว่าที่เพิ่นเอาเข้าไปนี่บ่แม่นเพิ่นให้เอาไปเอ็กโกอิหยังเบิ่งบ่หรือว่าเพิ่นสิไปแบบใด
อืม
ยังบ่ฮู้รายละเอียดเนาะ
โอ้ยกลัวอาการน้อง
อ่าเพราะว่าบ่าวต้าถามว่าเอ้าอันยังแล่นเลือดอยู่แล่นก็เลือดมาแล้วบ่ซั้นเพิ่นว่าอ่า
โอ้ตอนนี้ยังสรุปแล้วยังบ่มีเลือด
เออ อา
นั่นแหละนั่นแหละ
คือ แล่นก็จริงแต่ว่าเพิ่นบ่ต้องการเดี๋ยวนี้ซี้นะมันบัดสิค่ำแหละแต่ว่าคือผ่านมื้อนี้ไปก็เป็นมื้อวันอังคาร
อืม อาๆ เป็นมือใหม่บัดนี้โอ้อาทิตย์หน้าพู้นแหล้วเนาะ
อืม
อืม
แล่นถ้าว่าเออกำลังแล่นอยู่ก็เออมามาตอนนี้น่ะโอเคอ่าแต่ว่า
ทำ ลักษณะนี้เพิ่นอยากให้แบบเลือดมาปึ๊บนี่แบบเพิ่นถามว่ามีแล้วบ่เลือดมีแล้วอยู่นี่แหละแบบอันนั้นโลดเลย
แม่น ชุกเขาเลย
สิทันตัวนี้
อาชุกเขาเลยซี้นะ
อันนี้เพิ่นเพิ่นก็มาถามเอื้อยคือกันอันนี้หั่นเพราะว่าท่านหมอใหญ่ผู้ชายเพิ่นมาถามว่าเป็นไรเลือดได้แล้วเขาก็เลยตอบเพิ่นว่ามีแล้วแต่ยังบ่ทันได้ไปเอาเอาไปเอามาแล้วแม่เพิ่นว่าเพราะว่าคำมันบ่ทันมื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารหน้าเด้อเพิ่นว่าแต่อามาเดี๋ยวนี้อาจจะทันอยู่แต่เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
อา เอ๊ะ แต่ถามหมอยาวก็ว่ายังหาวิธีแล่นเอาเลือดอยู่
จัก
อ
ซี้นะแต่
ื
ตัวนี้แหละนี่
ตอน
ม
ตัวมันบ่ทัน
บ่ทัน
ตอนนี้ตอน
เพราะ
แหละตัว
นี้มันก็สิค่ำแล้วเดะ
ว่าเลือด เลือดเรายังบ่มีเนาะคันว่าเรามีเลือดแล้วใครอยู่
แม่นบัดนี้ แม่น
มันขะเด้เนาะคนเจ็บคนเป็นมันหลายคือว่าแหละมันบ่มีแต่เรา
แม่นอ่าโอ้หลาย เลือด ซั้นซั้นเพิ่นก็บ่หาบริจาคไว้แล้ว
เพิ่นก็บอก แม่น
แม่นๆ
เพิ่นก็บอกให้ข้อยไปเบิ่งอยู่อันนั้นแต่ข้อยหาว่าเออมีผู้แล่นไปแล้วอยู่บนปีสังแหละเขาเอิ้นนี่ค่ะบ่ตะก็
ฉุกเฉินบ่
บ่
อยู่ไส
บ่แม่นนะจักปีสังแหละ
เราก็บ่จัก
บนอันเลือดหั่นมันมี
บ่อนบ่อนเพิ่น
แต่มันสิอยู่อีก
อ่าพอได้ยินเฒ่าแม่นั่นเพิ่นเว้าหั้นแหละว่ามื้อนี้บ่ได้ผ่าดอกว่าซั้น
บนหนึ่ง
อ
เพิ่นืก็เว้าเท่านี้แหละเพราะว่า
ม ถือว่าโยกย้ายน้องนี่ไปกวดไปเอ็กโกอิหยังเบิ่งซะก่อน
แม่น บ่เบิ่งติเออ
บัดนี้มันทางน้องสิได้ไปนอนหม้องเก่าแล้วหรือสิปะไว้นี่เลยบาด
กลัวมันโอ้ลำบากตอนยกตอนย้าย
สิได้ไปอยู่ไปอยู่
เนาะ
นี่นะ
นั่นแหละ
โยกย้ายเมื่อกี้นี่ว้าเห็นแล้วก็
สิได้ไปอยู่บนเก่านั่นแหละ
คือบ่
บ่ได้นั่น
เป็นตารู้โตนน้องเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ซุกไปทั้งเตียงลูกแบบบ่ต้องย้ายเตียงซี้นะ
แม่นสุกไปเลยเนาะ
เนาะ
เห็นย่อขึ้นย่อลงแล้วก็โอ้ย
เนาะ อิหยัง
ลำบาก
เสียงร้องน้องแต
นั่นแหละเฮาก็
คิดคิดใส่ว่าแบบ
สนั่นพรั่นพื้น
คิดใส่ว่าแบบเราเอาจี้ให้แบบโตบาดโลดซี้นะ เอ้า ทางในพู้นเนาะแบบ
เฮาเป็นบาดนี่นะเนาะลักษณะเป็นบาด
อืมแบบคือเราหยิกโลดซี้นะ
ก็ยังพอแห้ง
บ่ย้านเจ็บแรงอะดินี่เจ็บแบบเจ็บแบบ
เอาก็แห้งหั้นแหละ
เนาะจักบอกบ่ถูกนี่
แห้งอยู่แล้ว
แม่น
เบิ่งน้องเพิ่นชำนาญแล้วก็ได้
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจสิดูดสิขาดพู้นแหละ เฮ้ย เนาะ
เห็นแล้วก็
เมื่อยจังว่าอยู่
ยิ่งได้ใจอยากขาดนำเราก็ได้
เนี่ยยังว่าบ่เห็นก็บ่อยากเข้าอีแหละความบ่เห็น
โพดโพ
โทรหาบ่ยาวแน่
อืม
เพิ่นจะได้สองถุงเลือดแล้วบัดนี้น่ะเพิ่นว่าถุงเดียวยันบ่พอ
เป็นแนวใดให้เลือดอันน้องบ่พอ
ช่องอีก
ยันบ่พอ
เจาะเลยเอาออกเลยเลือดก็บ่ได้เอาเข้า
อืม เอาออกเลย
นี่ก็
เจาะอีกแล้วนี่ก็
อันนี้ก็ตัวนี้ก็แก้เสื้อผ้าตัวนี้ก็
โอ้รอ อืมๆๆ
เอาไปซี่แล้วค่ะ
ถุงนึงเลือดว่ายันบ่พอถุง
ก็เว้าง่ายๆก็แบบว่าถ้าว่าได้เลือดมื้อนี้น่ะแม่นผ่ามื้อนี้
อัน บ่
เออหากแต่ว่าเลือดน่ะบ่พอถุงเดียวแต่ว่าให้บ่ยาวแล่นไปหาอีกบัดนี้
อันผู้นี้บ่อันยางไปบอกเจ้าตอนนั้นหาผู้ชายผู้นี้
มันสิทันอยู่บ่ซะเฮ้ยมื้อนี้
ผู้แม่เว้านี่นะ
ทันอยู่มั้งบ่
เออผู้กายมานี่แหละนี่นี่ผู้ยางกายนี่นะเอออัน
ตอนนี้มันก็สองโมงกว่าแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
นี้คนเดียวกัน
ก็เดี๋ยวหมอใหญ่เพิ่นก็ถามว่าอืม
อืมทางว่าต้าวัด <laughs>
อืม มันมีหลายคน
เออหลายคนเพิ่นหลายคนย้อน
แล้วก็ไปบอกหลายคนเนาะเขาก็
อืม
เพิ่นก็ เจ้าก็ได้ยินอยู่คือกันนี่เนาะ เพิ่นก็กินแล้วเด้อว่าซั้น ก็ปลดใบอันน่ะสั่งงดอาหารเด้
อืม อืม ให้
โอ้ทางน้องกินอาหารแล้ว
บ่เพิ่นให้กินโลดหั้นนะ
บ่เพิ่นบอกให้กินหากแต่เฮาบ่พากินเพราะว่าเฮาก็ยังบ่
แต่ว่า อ่าแต่เราบ่
อืม
มั่นใจเนาะ
ฟ้าวกิน เพราะว่าบ่ยาวเลาก็อยู่กับท่านหมอใหญ่อีกผู้หนึ่งคือกัน
แม่นเฮา แม่น
อือ จัก
อืมๆ
เฮาก็ต้องฟังทางนั้นนำ
ว่า อืม จักว่าทางบ่ยาวพู้นบ่จักผู้เพิ่นพัวพันผู้ ผู้สิผ่าให้น้องแตซี้นะ
โอ
อืม้
อ่า เอ้า บ่ยาวเลาก็ว่า
เอ้ายังบ่แน่บ่นอนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อันนี้หั้นเพิ่นออกมาช่องได้ เพิ่นคือออกมาช่องหาได้
อ่าว่าทางน้องเพิ่นสิได้ผ่าตัดบ่มื้อนี้หรือว่าแนวใดเนาะ
โอ้ช่องหาต้องรอทางบ่ยาวเพิ่นแหละ
ต้องหาก็เราบ่มีข้อมูลหยังเพิ่น
มัน เฮาก็บ่มีหยังเนาะ
เฮาบ่มีข้อมูลเฮาคือทางผู้คุยก็บ่ยาวเพิ่นเป็นคนคุยเนาะเฮาก็บ่ได้คุย
อืม แต่
แต่
นำ
ถามน้องเพิ่นก็
มือมาเริ่มแรกอะเนาะ
คันถามน้องเพิ่นก็
อืมแต่มื้อแรกเพิ่นเรามาคุยค่ะ
ซำว่า
อืมคัน
นั่นแหละ
เฮาก็
ถามน้องเพิ่นก็ อ่า อ้างให้บ่ยาวเก่า ถามบ่ต้าก็อ้างให้บ่ยาวเก่า ว่าบ่ยาวเลายังไปเอาอยู่เฮ็ดได้ซะ
บ่ยาวเรายังแล่นเลือดเพิ่
แม่ นๆๆ
ก็ก็เพิ่นก็ถามว่าไผไปเอาเลือด
นเพิ่นว่าจะ
อ่าบ่ยาวยังแล่นอยู่
อืม
ถ้ามันค่ำแล้วบ่ทันเดะเพิ่นว่ามื้อนี้
เพราะ ก็อีกอย่างเลือดถุงเดียวเพิ่นว่าย้านบ่พอบัดลงมือครั้งแรกเพิ่นว่าย้านบ่พอเลือดน่ะ
อ่า
โอ้ยากอยู่เดะซะเนาะแบบนี้
เออเพิ่นว่าบัดลงมือครั้งเพิ่นว่าย้านเลือดบ่พอเพิ่นว่าเพิ่นว่าถ้าเป็นไปได้ก็เอามาเอามาแบบว่าเอามาสำรองไว้ก็ดีคือ
นี่แหละมีเพิ่นส่งเพิ่นข้าวเพิ่นจะให้
ไป
กันเพิ่นว่าซี้นะเพิ่นเว้ากันน่ะ
อยู่
ไปลูกไป
ว่าผู้
ไปแบบว่า
ไป
บริจาคเลือดนี่ก็
เพิ่นเปิด
เพิ่นถามก็แม่น
บ่แม่นง่ายๆเด้อเนาะ
หาคันว่าอันนั้นแล้วก็แล่นมาบอก
มันมีแต่บอกบ่ยาวหั้นแหล้ว มีแต่ว่าเพิ่นเพิ่น
บ่ปกติก็ให้คนคนผู้หนึ่งจะแล่น
มีแต่ว่า
เต้นแด่นได้ล่ะเอ้ยเนาะบ่ทันเดะเออ
เอาเลือดนะแต่ว่านั้นบ่ยาวอันนั้นก็ มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะนี่โอ้เป็น
พี่น้องพระขาวพงสวรรค์มีเบอร์
เออ
บ่ฮู้เด้อจ้า
พี่น้องพระขาวพงสวรรค์
โอ้เธอนี่ถือว่าแถวนี้ห้องผ่าตัดเบิดนี่เนาะเฮ้ย
อืมอันพูดน้อยๆเขาห้องผ่าตัดเมื่อเช้านี่ออกมาเลยเด้
อืม อืมไวดีซะโอ้ยเนาะ
เราก็ฟื้นโตเลยเด้
เห็นน้องอันขึ้นอันโยกย้ายแค่นี้ก็ใจหายเบิด
เมื่อยครับ
ผู้ผัวก็แข็งเลย
โอ้บ่จักความเฮ็ดเด้
จักความเฮ็ด
แม่นบ่จักความเฮ็ด
บัดหน้านะให้จับพี่เด้อพี่จับซองขี้แห่พี่เด้อ
มันแบบห่อแบบห่อเป็นโอกๆ
จับใส่ก็เป็นตาย้านเจ็บ
บ่
จับใจก็เจ็บ
นั่นแหละ
ถ้าซองขี้แห่น่ะเฮาสิครึ่งได้เด้อันนี้เอาหัวเข่าเลอะเมีย
เบิดเด้ พอเราก็บ่จัก
ลุก
แม่น
ความเฮ็
เออ
ขึ้นมา
ดเด้
เป็น
แล้วจับ
มัน
เป็นเฮา
โฉ
มันมัน
เฮาก็บ่
งไปสิ่ง
มันบ่
จักความสิ
แม่นแม่น
จักความเฮ็ดเด้
บายกัน
แม่น
อาเฮิมอาเฮิม
แต่เฮาผู้เบิ่งเฮาก็ยัง
บ่ติอาเฮิมเว้ยเข้าใจอยู่
เอาไปได้คิดไปจับใส่เนาะ
เออ
จับใส่ก็เจ็บเบิดบัดนี้โอ้
เพราะว่ามันเจ็บไปเบิดเลยเด้เจ็บไปเบิดเราจับหม้องไหนมันก็เจ็บไปเบิดเลยเด้
แม่นๆเส้นเอ็นใหญ่คือว่าแหละ
อ่ามัน แต่เราแก้เสื้อก็นี่ก็น้องเพิ่นก็ยังว่าเออคือเก่าอะเนาะ
สำคัญ
เอ้ย
อ่าเพิ่นให้หมอเพิ่นให้แก้ส่งเสื้อออกเมื่อกี้นี่
แบบเราโซมคนอ่าสิได้ลูกนี่แหละมันครึ่งโตได้เด้
ชีได้ลูกมันยังไข้หน่อยหนึ่งเนาะ
บ่ที่ได้รู้มันว่าแข้งขาบ่ได้หักเนาะ
บ่มันเจ็บอยู่บ่เดียว
เจ็บอยู่แต่แข้งขาบัดบ่ฮักเจ็บฮู้ว่า
อืม
หมอนี่มันกระดูกหักฉีกขาดเนาะ
เจ็บ อันนี้ผัด กระดูกหักนี่นะ
ทั้งเจ็บทั้งร้อนทั้งแสบเด้อเนาะซัมมาปิเด้
อันนี้ กระดูกคนมันหักเนาะมันก็ยังไม่อธิบายพ่อแม่พี่น้อง
บ่จักความอธิบายเนาะ
จักสิว่าหยัง
หากแต่ว่าก็หลายคนอยู่ที่ว่าเพิ่นขาหักหาหยังในโรงพยาบาลนี่ก็หลาย
ก็หลายแต่มันหัก
อืม
หลาย
ก็เจ็บแบบซี้แหละ
เจ็บอยู่หากแต่ก็เฮ็ดได้มันมันต้อง
จนว่าเฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วมันจึงว่าเออปกติ
จังหวะแน่เนาะ
สรุปแล้วก็มีแต่รอพังเบิ่งหั้นแหละเนาะ
อืม
ว่าสิเอาจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ยังหาเลือดหาหยังอยู่
คิดว่านะคันว่าแบบนี้เพิ่นก็สิเจ็บซุคนนั่นแหละ อือก็เลย
ไปจั่งใดเฮ้ยเฮารอเบิ่งพังเบิ่งอาการน้องก่อนบ่
แม่ก็รอพังมันก่อนก็นี่น้องเพิ่นตอนตอนข้อยเข้าไปถอดเอาส่งเสื้อน้องเพิ่นนั่นเบิ่งสายตาก็คือว่าคำออกมาจากห้องผ่าตัดก็ฟื้นตัวก็คืออยากเห็นหน้าตาเอื้อน้องนี่แหละว่าซั่นซะหรือว่าคนที่เคยรู้จักนี่แหละเนาะ
ประมาณกำหนดจักโมงซะเพิ่นอันนั้นสมมุติว่าผ่าตัด
แต่ว่าพังเบิ่งก่อนเราก็พังเบิ่งก่อน
ทางนี้แล้วมันก็บ่ยาวยัง
อืมตอนนี้ก็สองโมงสามโมงยังอยู่ใด
เต็มที่สามชั่วโมงไปแต่ว่าหลังจากถ้าเอื้อยข้อยปาดไส้ติ่งแล้ว
เต็มที่บ่
อ่าสมมุติว่า
สามชั่วโมงมันก็
ยันบ่คือกันเด้เฮ้ย
บ่คือเบิดแหละบ่ปาดมันคือเบิด
หึ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเพื่อเพิ่นสิไล่ใส่เพื่อเพิ่นแล้วเพิ่นหยังเดะ
แหละแต่ว่า ใช้สิ่งกับเพื่อสิอันนั้นเนาะ
อ
เออื
ม
ตัวนี้ก็ผ่านี่ก็เพื่อให้สิอันนั้น
เพิ่นเพิ่นสิใช้ไปประมาณจักสามชั่วโมง
เพื่อเพิ่นสิเอาเหล็กเอาหยังเพื่อเพิ่นสิไอ้อันหันน็อต
อ่า อาแล้วก็แม่นเพื่อเพิ่นหยิบเพิ่นหยังอ่าโน่นนี่
เหล็กจับใส่กันอีกเนาะ
กะประมาณนะเนาะ
แม่น
อืมสามชั่วโมง
เพราะว่าถ้าใช้ถ้าใช้หึง
มันก็ห้าหกโมงแลงพู้นเดะซะ
ถ้าใช้หึงก็หั้นก็อันตรายอยู่เดะทางท่านหมอเพิ่นว่า
มันก็บ่ได้เนาะ
อืม
เพราะว่ามันมันสิเป็นอันหลับใหลไปเลยเดะ
เพิ่นเพิ่นรีบที่สุดเด้ถือว่าเฮ็ดรีบที่สุดในเวลาเกินบ่ให้เกินสามโมงนะอย่างรีบหั้นนะ
อืมๆ
แม่น
มันใส่ยาสลบเด้เนาะ
ถ้าเกินไปหั้นก็ เกินไปหั้นก็เราใช้ยาสลบบางทีกับคนผู้ที่แบบว่าร่างกายอ่อนแอมันก็มีความเสี่ยงแบบนี้นะ
เพราะว่า จื่อบ่ได้เดะเชื่อเชื่อข้อยโลดเอื้อยข้อยตื่นขึ้นมานี่จื่อได้ผู้เดียวเท่าเท่าอั่นเอื้อยทิดข้อย
โอ้ มันเป็นจั่งใดวะ
เอ้ามัน
เอาแบบว่า
ยามันไปตีบ่
ยาสลบนี่คล้ายๆแบบเฮาฟื้นแบบตายคืนนะสำนวน
ว่ามันสลบเนาะแบบ
อ
แม่น
แบบเฮาตายคืนขึ้นมาแล้วสมองเบลอว่าซั่นๆแบบมันจำ
ืม
คือ
อืม
ไผบ่ได้
เว้าขออนุญาตนำเพิ่นว่า
อา
ส่ำคนตายเดะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะ
โอ้
เพราะว่าเฮาซักยาสลบเนาะ
ซั้นเห็นเห็นบ่เพิ่นจั่งว่ามันไวเท่าใดแฮ่งดี ตื่นขึ้นไวเท่าใดแฮ่งดี อ่า เพิ่นจั่งอยากให้มันไวไวแต่ว่า
เวลาอันออกมาจากห้องผ่าตัดเขาฟื้นตัวแล้วเราก็พยายามเอาน้ำเช็ดให้เพิ่นฟื้นตัวตลอดตาข่อย
อืม
อืม
อันนี้ซาได้ยินเพิ่น
คือกันเคยเห็นป้าข่อยไปผ่าตัดคือกันป้าข่อยไปผ่าตัดกับเอื้อยของผัวข่อยแล้ว
เล่าให้ฟังเนาะ
เข้าตามเลือดตามเส้นตามเอ็นเราแหล้วเนาะ
บ่ได้เล่าให้ฟังข่อยก็เห็นอยู่แล้วป้าข่อยนี่เพิ่นไปผ่าตัดฟื้นตัวออกมาบ่จักไห้บ่จักหยังเด้อไปเบิดข่อยต้องพยายามเอาน้ำเช็ดมือนี่ซาวไปจักซาวหยังพยายามเฮาผู้เฮาเบิ่งเฮาก็
อืม อืม
เบลอแหล้ว
พยายามคุมไว้เว้าเตือนแบบเอิ้นตลอดเนาะเราต้องพยายามเอิ้นตลอด
แม่นเราต้องเอิ้นเอาตลอดแบบบ่อยากให้หลับหั้นนะกันว่ารู้เมื่อแล้วหั้นนะ
อืม อืมเราต้องพยายาม
แบบคันว่าเราฟื้นขึ้นมาแล้วอยากให้อันนั้นเลย
พังเพิ่นเอิ้นเพิ่นหยังเด้อ ยันว่าเพิ่นเอิ้นเพิ่นหยังแพทย์หมอเราบ่ได้ยินเด้หนังไกลเนาะ
แม่น
เพิ่นให้บอกออกมาพี่บ่น่ะ
เฮาเพิ่นว่าอยากให้มีผู้หนึ่งเข้าไปนั่งนำหากแต่ต้องผู้รู้ผู้รู้ว่าเป็นแบบใดผู้แล่นเด้เนาะ
อืม อ
ต้องเอาผู้แล่นืนะอันนี้เราบ่ได้แล่นเราบ่รู้ข้อมูลหยังนะว่าเพิ่
มอือๆ
ให้ให้ลูกนั่นแหละแม่เว้าว่านี่ครับมีบ่อนนั่งบ่ให้อยู่แถวๆนี้นะ
นแบบใดแบบใด
อยู่ใกล้ๆหั้นเนาะ
อยู่แถวนี้บางทีเพิ่นหมอเพิ่นออกมาเพิ่นสิหา
ไปแต่เราก็ไปนั่งอยู่แถวนั้นแถวหน้า
แถวนี้เนาะ
เออไปเออ
ทางลุ่มนี่เนาะ เพราะว่ามันสิบ่ได้ยินได้เพิ่นเว้าหยังนี่ค่ะ
เออ ๆ ไป
อืม
เขาไปอยู่อันนั้นพวกนี้ก็อยู่ประมาณยานนี้นะ
อืม
ใช่ไหม
เราไม่ได้ขึ้นจักที
อ่าตอนนี้ก็พากันนั่งอยู่หน้าห้องผ่าตัดเนาะอ่าทางน้องแต่เข้าไปในห้องแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะอันผู้อันน่ะน้องบอยกับมินได้สงสัยเอาแพรปิดปากอยู่
เนาะ โย ก็จะไปปีนใส่ท่อนี่มันน่ะ
<laughs> ยกย้ายบ่อนที่บ่อนใหม่บ่อนหั้นดีแล้วบ่อนหั้น <laughs> ยังพากันย้ายมา <laughs> โอ้ยมานั่งอยู่ท่อระบายน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ยโอ้นี่ก็อยู่จักหม้องใดอยู่หลายบ่อนหลายที่เนาะโรงหมอเพิ่นก็กว้างใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่รู้ว่าอยู่จุดใดระหว่างกลางก็บ่แม่นอ่ะเนาะพี่พี่น้องเอ้ยอ่ะจั่งใดก็มีแต่รอฟังอาการน้องเพิ่นเนาะหลังจากเพิ่นแพทย์หมอเพิ่นออกมาพี่พี่น้องเอ้ยก็สิให้อีกคำตอบหนึ่งเนาะถ้าว่าทางเรายังบ่ได้เมือถ้าบ่เมือแล้วก็แล้วไป <laughs> เออ
ภาวนาบ่อยากให้มีการเคลื่อนย้ายเนาะ อยากให้สุกไปคาเตียงพู้นแหล้ว
อืม
โอ้เห็นน้องเพิ่นตอนย้ายเตียงกันเนี่ยโอ้
เนาะ
ลำบากแรงเนาะ
แบบเพิ่นคือบ่เอาเตียงนั้นออกมาโลดว่ะ
หัวใจข่อยนี่เต้นตุบๆๆดูโตนน้องเพิ่นนะ
เสียงร้องเนาะสนั่นพรั่นพรืนเราก็ได้เออ
อ้าเจ็บอีหลีได้พี่น้องเอ้ยดูโตนแฮง
ถ้าดูโตนเรา
ข่อยก็จับสโลมนะจักสิช่วยได้เนาะ
โอ้ย บ่เป็นหวาย
เป็นวายเด้
เออ ตากแดดแล้ว เรา เรามักแดดแล้ว
<laughs> เออ
อากาศหนาวบ่
อยากเจ็บก็ผอมแล้วบ่
เอาจั่งใดก็สิได้
ว่าซะ
อืมเนาะ
จบคลิปก่อนเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่าสบายดีอ่าสบายดีทางน้องเด้อ
โดยเอาสบายดีพี่น้อง <chuckles> เออ
บ่เอ้ยสบายดีเพิ่นได้น้องล่ะ
บอย เด้อใดเด้อ <laughs> เด้อต้องคิดหลายเด้อสู้ๆรอพังอาการน้องเพิ่นออกมาอ่ารออยู่หน้าห้องผ่าตัดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจั่งใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
คิดนำเมียแล้วลาวกันเนาะ